ออกอาการหึงหวงเลยทีเดียว บอย ปกรณ์ คอมเมนต์ หลังเห็นเฟย์ใส่ชุดว่ายน้ำเว้าหลัง ขึ้นแท่นคนคลั่งรักไปแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มหน้าหนวด บอย ปกรณ์ หลังเปิดตัวคบหาดูใจกับสาวเฟย์พรปวี นีรสิงห์ก็เดินหน้าโชว์ความหวานแบบเต็มกำลัง ขยันลงภาพคู่และหยอดกันแบบไม่ยั้ง และล่าสุดสาวเฟย์ก็หยิบชุดวันพีซสีชมพูสดใสมาใส่ พร้อมโพสท่าน่ารักน่ารักลงในอินสตาแกรม แต่งานนี้หันหลังเท่านั้นแหละมีจึ้ง เพราะเป็นชุดเว้าหลังโชว์ผิวขาวเนียน และเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า หนีไปเที่ยวเมืองหนาวนานไปแล้ว งานนี้หวานใจอย่างหนุ่มบอย ปกรณ์ก็รีบปรี่เข้ามาคอมเมนต์อย่างไวว่า กลับเมืองหนาวดีแล้วครับ โถพอจะบอกว่าหวงก็ไม่บอกตรงๆ ขอเข้ามาคอมเมนต์เพื่อส่งสัญญาณให้รู้ว่าบอยแอบส่องเธออยู่นะ ทำเอาแฟนๆ อดใจไม่ไหวต้องเข้าไปแซวกันเลยทีเดียวว่า หวงพิมพ์แบบนี้นะคะเฮียบอย